โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพจโหรรัตนโกสินทร์เตือนฤกษ์ต้องห้าม ยามผี วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าลัคนาราศี ราศีพฤษภ ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีตุล จะถูกเจ้ากรรมนายเวรเรียกพบตัวอีกสักครั้ง ก่อนที่ต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะกลับมาอยู่ด้วยกันยาวๆ ถึง เจ็ด ปี ความรันทดของการเจอเทพเจ้าแห่งความตาย จะทำให้ชีวิตพลิกผันอย่างไร เดี๋ยวให้เพื่อนๆลัคนาเมษมาแชร์ประสบการณ์ วงเวียนชีวิตแบบเรียวๆดีกว่า การจะล้างกรรมใหญ่ใน เจ็ด ปีข้างหน้า จะเล่นมุกเดิม ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญลงศพ เอาไม่อยู่ ต้องยาแรงกว่านั้น แถวนี้มันเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ โดยทั้งห้าราศีนี้ พฤษภ พิจิก มีน กรกฎ ตุล ทุกความอาถรรพ์จะคืบคลานเข้ามา เจ้ากรรมนายเวรตามหา ไปใช้กรรมทำบุญลงศพ งดทำบาป ละเว้นเนื้อสัตว์ใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังมีลูกเพจที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นไว้ ที่ต่างก็เกิดราศีเมษ ต่างก็ประสบพบเจอประสบการณ์ จึงมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟัง เริ่มจากประสบการณ์ของท่านแรกที่เกิดราศีเมษ ระบุไว้ดังนี้ กว่าจะผ่านจุดเป็นจุดตายมาได้ ล่าสุดเจอเก็บตกโควิด งานกฐิน เมื่อไม่กี่วันนี้เอง เจ็ดปีที่ผ่านมาชีวิตคู่พัง งานมีปัญหา เงินติดขัด เข้าโรงพยาบาล เป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง ผ่าตัดครั้งแรกในชีวิต พ่อเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดใหญ่ โอ้ย ที่สุดของเทพเจ้าแห่งความตายแต่สุดท้ายก็กว่าจะผ่านมาได้ เป็นสะพานบุญสร้างโบสถ์ ตั้งแต่เห็นโบสถ์ไม่มีหลังคา จนตอนนี้เหลือแค่เก็บสี เป็นเจ้าภาพศพไร้ญาติ ทำวัดทุกเย็นวันพระ อะไรที่ว่าร่วมสร้างตั้งแต่ฐานรากไปทำหมด ทั้งบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะ แฮชแท็ก ทีมเมษ ประสบการณ์จากท่านที่สองที่เกิดราศีเมษ รุ่นพี่จากลัคนาราศีเมษค่ะ มันก็สุขสุขทุกทุกข์ทั้งกายทั้งใจ แต่ดวงไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นจริงๆ มันดีแบบอยู่ได้ ดีไม่สุด เงินหาได้เท่าไรก็ออกไป ป่วยหายอย่างเป็นอย่าง ผู้ชายก็ทิ้งซ้ำทิ้งซ้อน อยู่ได้ด้วยบุญเท่านั้นค่ะ หนักก็เป็นเบา ไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญสม่ำเสมอ ว่างๆไปถือศีลบ้าง ประจบเทวดาไม่เคยขาด ปีแรกๆหนักเพราะไม่ใส่ใจจะทำบุญ สองปีหลังมานี้ทำเต็มที่แบบสุดตัวสุดใจที่ว่าร้ายๆก็กลับดีขึ้นมาได้บ้าง หนักเป็นเบามันผ่อนกันได้จริงๆ อยู่ที่ตัวเราล้วนๆค่ะ และอีกท่านหนึ่งก็ได้แชร์ประสบการณ์ระบุไว้ดังนี้ เจ็ดปีที่ผ่านมาของเมษพิมพ์ยังไงให้หมดดีหนอเป็นวงเวียนชีวิตที่วนรอบน่ากลัวมากเจ็ดปีที่มีแต่คำว่าจะตายกับจะตายหลายครั้งที่คิดว่าตายอาจจะดีกว่าอยู่และหลายครั้งที่ต้องขอวิงวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าฉันขออยู่ยังไม่อยากตายวนเวียนแบบนี้แหละค่ะส่วนตัวเป็นเมษที่มฤตยูอยู่ภพมรณะปีหน้าต่อให้มันย้ายออกไปก็คงไม่พ้นทุกข์มากนักลุ้นกันต่ออีกเจ็ดปี สำหรับดาวมฤตยูนั้นฉายาเขาก็คือเทพเจ้าแห่งความตายคือความอาเพศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภพกดุมภะคือการเงินตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีถึง สิบแปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีรวมระยะเวลาแล้วเจ็ดปีซึ่งเทพเจ้าแห่งความตายนี้จะทำให้ชีวิตพลิกผันอย่างไรในเดือนพฤศจิกายนเรามาลองดูแต่ละลัคนาราศีว่าราศีพฤษภราศีพิจิกราศีมีนราศีกรกฎราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นอย่างไร เริ่มจาก หนึ่ง ลัคนาราศีพฤษภ โคจรอริกับดวงชะตาไม่สบายใจไม่สบายกายต้องทำงานอะไรใหม่ๆชีวิตมีอุปสรรคไม่ราบรื่นมีปัญหาหลังจาก สิบสี่ พฤศจิกายนจะดีก็ไม่ดีและดีไม่ดีอาจจะได้รับการประนีประนอมจากเจ้ากรรมนายเวรทำให้สิ่งที่เป็นแรงบีบคั้นเบาลงเรื่องที่ร้ายๆจะกลายเป็นดีแนะนำให้ไหว้พระราหูทรงครุฑเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีดาวมฤตยูจะพักจากราศีพฤษภไปราศีเมษในวันที่หนึ่งธันวาคมแนะนำให้บูชาลูกนิมิตพระราหูหรือเหรียญพระราหูเทวีโชคการงานองค์รวมมีสิทธิ์มีจุดพลิกผันเรียนรู้ในเทคโนโลยีมีการย้ายงานเปลี่ยนงานกันมากอย่ากลัวการแปรปรวนอะไรที่ไม่ดีมันจะดีการเงินของคุณเดินหน้ามีโอกาสได้เงินจากคู่หรือหุ้นส่วนมีเกณฑ์เจ็บป่วยต้องดูแลสุขภาพ สอง ลัคนาราศีพิจิก ระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนวิปริตคุณต้องมีความกล้าต้องมุ่งมั่นเข้มแข็งขยันชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์ขอให้มีกำลังใจไว้ก่อนเรื่องการงานมีโอกาสได้งานประสบความสำเร็จมีโอกาสเดินทางไกลไม่อยู่ติดที่แล้วดีการเรียนก็ดีการเงินได้มาจากโปรเจกต์ใหม่ๆได้เรื่อยๆเข้าออกตลอดเวลาแต่บางอย่างจะไม่มาตามที่คาดหวัง แต่ถึงยังดีแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ความรักของคุณโคจรเป็นวินาศต่อดวงชะตา สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นของตน จะมีความสุขกับคนรัก ได้ใกล้ชิดกับคนรัก สุขภาพของคุณแข็งแรงขึ้นตามลำดับ อุบัติเหตุแคล้วคลาดปลอดภัย แต่ต้องระวังการขับรถเฉี่ยวชน ระวังของมีคม สาม ลัคนาราศีมีน มีปัญหาติดขัดในบางเรื่อง การเรียนการงานเป็นไปในทิศทางที่ดี ใครที่ตกงานจะได้งานเร็วๆนี้ ปลายเดือนพฤศจิกายนจะได้ตั้งเป้าหมายชีวิต ไม่มีอะไรน่าห่วง มีความสำเร็จที่เกิดขึ้น ดาวการเงินเดินหน้ามีแต่รายจ่าย แต่คุณจะได้เงินจากการคิดไม่ถึงอีกมากมาย มีโอกาสเรื่องการเงินค่อนข้างเด่น คนหมั่นเดินทางบ่อยๆจะดี มีโอกาส ความรักมีปัญหาห่างไกลคนรักแต่หลังจากวันที่ เก้า พฤศจิกายนแล้ว คนรักของคุณจะเกื้อหนุน สุขภาพไม่ต้องระวัง จะมีโรคเดียว คือโรคง่วง สี่ ลัคนาราศีกรกฎ ชีวิตเปลี่ยนแปลงง่าย ชีวิตร้ายก็อย่าไปกลัว ดาวประจำตัวโคจรเร็ว เดือนพฤศจิกายน ถูกดาวเสาร์เล็งชะตา เจอกรรมหนักเจอตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม หกสาม ถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก เป็นเวลา สอง ปีครึ่ง เหมือนคุณถูกบล็อก เหนื่อย มีภาระ เจอปัญหาที่เป็นแรงกดดัน อยู่ในสภาพที่เบื่อหน่าย ซ้ำซากจำเจ ผลไปจากนี้ปัญหาต่างๆ จะกลับกลายเป็นมีความหวัง ให้หมั่นสร้างบุญกุศล หาตัวช่วย หาบริวารมาช่วย พ้น สิบหก พฤศจิกายนไปแล้ว ดาวเจ้าเรือนการงานจะดี มีโชคมีลาภปัญหาหนักเปลี่ยนเป็นเบา การงานเป็นราชาโชค งานในรูปแบบเดิม ทำแล้วได้ผลดี มีความชื่นใจสบายๆ เลขสามเหมาะกับการเสี่ยงโชค และศูนย์ดาวการเงิน พ้นจาก สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีภาระรายจ่ายเรื่องการเงิน อันเป็นภาวะจำยอม แต่จะมีรายได้เข้ามาให้เพียงพอต่อรายจ่าย สุดท้ายก็ผ่านไปได้ ความรักหนีไม่พ้น มีความกดดันในเรื่องของภาระต่างๆ ให้ทำใจ มีเกณฑ์เจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพ ผู้หญิงระวังมดลูก ผู้ชายระวังต่อมลูกหมาก หรือสะบักจม ปวดไหล่ต้องระวัง และห้า ลัคนาราศีตุล ตอนนี้ทำอะไรก็ดี ขอให้ได้ทำ อย่าหยุดทำ ถึงเจ็บป่วย อย่าท้อ เดี๋ยวก็ดี ราหูเล็งชะตาเป็นเศษกรรมเก่า จะมีอะไรมากวนใจกวนอารมณ์ ให้เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร ปี หกหก ราหูถึงจะไป เจ้าเรือนการเงินเข้ามา ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม มีโอกาสได้เงิน ประสบความสำเร็จด้านการเงิน ตั้งแต่เดือนตุลาคม ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ดีอยู่แล้วนะ การได้ลาภผลที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมไป การงานชาวตุล งานเดิมมีภาระต่อเนื่องจากเดิม การเงินของคุณไหลมาเทมา ได้เงินจากหลายทาง ความรักของคุณไม่ค่อยมีเวลาให้คนรัก หรือเจอคนรักจากการเดินทาง การพูดจาก็ต้องระวัง พูดไม่เข้าหูคนรัก สุขภาพมีการเจ็บป่วยบางประการอยู่ แต่คาดว่าจะหายได้ สิ่งที่ควรทำคือ ไหว้พระทำบุญ และนี่ก็คือ ห้า ลัคนาราศีในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต้องระวังเป็นพิเศษ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง และเน้นย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ